ตอนที่ 73 การเยี่ยมเยือนแม่ทัพเฒ่าครั้งแรก 1 ในจวนแม่ทัพที่ห้องหนังสือหน้าหลานฉางเฉียนกำลังอ่านหนังสือที่อยู่ในมืออย่างจริงจัง แต่ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูดังเข้ามา เข้ามา เขาขมวดคิ้วเบาๆแล้วพูดเสียงเข้มทหารยามเปิดประตูเข้ามาสีหน้าของเขาดูกระวนกระวายเขาทำท่าคำนับและพยายามพูดให้เสียงไม่สั่นมากท่านแม่ทัพองค์หญิงองค์หญิงมาขอรับตุ หนังสือในมือของหน้าหลานฉางเฉียนหลุดมือร่วงลงบนโต๊ะเขากำมือแน่นหลับตาลงแม้แต่ลมหายใจก็แรงขึ้นผ่านไปครู่หนึ่งเขาลืมตาขึ้นในตาแฝงด้วยความไม่พอใจนางมาทำไมอีก เขาอภัยเรื่องทั้งหมดที่เฟิงหรูชิงทำไว้กับจวนแม่ทัพได้ และอภัยเรื่องที่นางไม่ใส่ใจภาพพจน์ของแคว้นหลิวอวินได้ แต่เขาไม่อาจอภัยเรื่องที่วันออกศึกนางทำให้เขาท้องเสียไม่หยุดทำให้การเคลื่อนทัพล่าช้าออกไป เรื่องนี้อภัยให้ไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่มีทางยกโทษเรื่องที่นางยกสิ่งที่น้องสาวของเขาแลกมาด้วยความยากลำบากให้กับหลงกุ้ยเฟยได้ทหารยามมองดูหน้าหลานฉางเฉียนด้วยความระมัดระวัง นางบอกว่านางมาเยี่ยมท่านแม่ทัพเฒ่าเฮ้อเฮ้อหน้าหลานฉางเฉียนใจสั่นเขาหัวเราะเย้ยหยันนางคิดว่าท่านพ่อข้ายังถูกนางยั่วโมโหไม่พออีกหรือจะทำให้เขาโมโหตายไปเลยหรืออย่างไรเจ้าไปบอกเฟิงหรูชิง บอกนางว่าท่านพ่อข้าไม่อยู่ที่จวนใจของเขาเคยอ่อนมาก่อนเขาอภัยให้นางไปแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งต่อให้นางเผาจวนแม่ทัพเขาก็ไม่อยากจะต่อว่าอะไรนางเขาสงสารที่นางขาดแม่ตั้งแต่ยังเล็ก อยากให้นางได้รับความรักมากกว่าที่มีแต่ว่านางกลับทำให้เขาต้องผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าจนทำให้จิตใจของเขาแข็งดังเหล็กกล้าสาบานกับตัวเองว่าชาตินี้จะไม่มีทางอภัยให้นางอีกขอรับท่านแม่ทัพ ทหารยามถอนหายใจถ้าหากให้องค์หญิงเข้าใกล้แม่ทัพเฒ่าอีกครั้งแม่ทัพเฒ่าอาจโมโหตายก็ได้เมื่อพูดจบทหารยามก็หันหลังเดินออกไปพร้อมปิดประตูห้องหนังสือไกลออกไปเขามองเห็นเฟิงหรูชิงที่ยืนรออยู่หน้าจวน ขณะที่เขากำลังจะนำคำพูดของท่านแม่ทัพไปบอกเฟิงหรูชิงจู่ๆก็มีร่างเล็กๆจากด้านข้างวิ่งกระโจนไปหาเฟิงหรูชิงคุณหนูทหารยามที่ยืนเฝ้าประตูทั้งสองคนตกใจขวัญหนีดีฝ่อหลายปีมานี้ เฟิงหรูชิงรังแกคุณหนูไว้ไม่น้อยตอนนี้คุณหนูโผล่มาอยู่ตรงหน้าเฟิงหรูชิงไม่รู้ว่าจะโดนทำร้ายอะไรอีกหรือเปล่าแต่เมื่อทหารยามทั้งสองนายได้เห็นชายหนุ่มที่เดินตามมาติดๆความวิตกกังวลที่มีก็กลับผ่อนคลายลงมีคุณชายมาเป็นเพื่อนเฟิงหรูชิงคงทำอะไรคุณหนูไม่ได้ท่านพี่หลายวันมานี้หน้าหลานไต้เอ๋อคิดถึงเฟิงหรูชิงมากแต่เฟิงหรูชิงกลับไม่มาเยี่ยมนางเลย ทำให้นางรู้สึกผิดหวังตอนนี้อุตส่าห์ได้พบเฟิงหรูชิงนางจึงอดใจที่จะวิ่งออกมาหาไม่ได้นางกระโจนเข้าไปยังอ้อมอกของเฟิงหรูชิงเฟิงหรูชิงกอดเด็กเนื้อนุ่มนิ่มเอาไว้จิตใจอ่อนโยนลง แม้แววตาก็ดูอ่อนโยนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนหน้าหลานจิ้งที่ตามมาข้างหลังรู้สึกอึ้งสายตาจับจ้องไปที่ร่างอันอวบอ้วนในตาดูพร่ามัวที่แท้นางก็มีมุมที่อ่อนโยนแบบนี้ด้วย ท่านพี่ไม่มาหาไต้เอ๋อเลยแววตาของไต้เอ๋อดูน้อยใจท่านพี่เคยรับปากไว้เฟิงหรูชิงลูบหัวไต้เอ๋อทั้งรอยยิ้มข้าเคยรับปากไว้ว่าจะมาเยี่ยมเจ้าแต่ช่วงหลายวันมานี้ข้ามีธุระที่ต้องสะสาง ตอนนี้ก็มาหาเจ้าแล้วไง ไต้เอ๋อดูเชื่อฟังรอยยิ้มของนางดูน่ารักไต้เอ๋อชอบท่านพี่ที่เป็นอยู่ตอนนี้ตอนที่74การเยี่ยมเยือนแม่ทัพเฒ่าครั้งแรก2ในที่สุดพี่สาวก็ไม่รังแกนางอีกดีจริงๆไต้เอ๋อท่านปู่ของเจ้าละเฟิงหรูชิงลุกขึ้นแล้วถามด้วยรอยยิ้มทหารยามที่ตกใจจนหัวใจแทบหยุดเต้นนายนั้นกำลังจะส่งเสียงห้ามหน้าหลานไต้เอ๋อไว้ถึงแม้ไต้เอ๋อจะสติปัญญาไม่สมบูรณ์ แต่นางตอบสนองด้วยการพูดออกไปอย่างรวดเร็วท่านปู่ปลูกต้นไม้อยู่ที่สวนไทจวนตอนนั้นทหารยามหน้าถอดสีเขานึกถึงคำพูดของท่านแม่ทัพตกใจจนแทบยืนไม่อยู่คุณชาย ทหารยามหันหน้ามามองหน้าหลานจิ้งอย่างน่าเศร้าหน้าหลานจิ้งลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าไม่เป็นไรข้าจะดูนางเองถ้านางกล้ารังแกไต้เอ๋อหรือทำร้ายท่านปู่อีกข้าจะโยนนางออกไปโดยไม่สนว่านางจะเป็นใคร อาจเป็นเพราะนางต่อว่าเฟิงหรูชิงที่โรงค้าสัตว์หรืออาจเป็นเพราะสายตาอันอ่อนโยนของนางทำให้เขาเลือกที่จะเชื่อใจนางอีกครั้งเมื่อคิดมาถึงจุดนี้หน้าหลานจิ้งก็หัวเราะตนเองเจ้าต้องเจ็บอีกสักกี่ครั้ง ถึงจะยอมเกลียดนางเข้ากระดูกดำหน้าหลานไต้เอ๋อจูงมือเฟิงหรูชิงเดินไปที่สวนไทจวนเมื่อเห็นภาพตรงหน้าทหารยามไม่ลังเลเขารีบวิ่งไปที่ห้องหนังสือเขาต้องรายงานท่านแม่ทัพ เพื่อป้องกันไม่ให้เฟิงหรูชิงสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายสวนท้ายจวนชายชราผมหงอกขาวไปทั้งศีรษะกำลังก้มตัวจัดการต้นยาที่ปลูกไว้ในสวนอย่างระมัดระวังสุขภาพของเขาไม่แข็งแรงเหมือนสมัยก่อน และดูแก่ขึ้นกว่าเดิมไกลออกไปเฟิงหรูชิงมองไปเห็นคนผมงอกขาวนางรู้สึกเศร้าใจอย่างบอกไม่ถูกในความทรงจำขององค์หญิงคนเดิมท่านตาเมื่อหลายปีก่อนยังออกรบสู้ศึกได้เวลาผ่านมาไม่กี่ปี เขาแก่จนผมงอกขาวหมดแล้วหลังก็ค่อมได้แต่อยู่บ้านปลูกต้นยาไม่อาจออกรบให้แคว้นหลิวอวินได้อีกแล้วสำหรับคนแก่ที่อุทิศตนทั้งชีวิตเพื่อแคว้นหลิวอวินมันช่างน่าเศร้าแค่ไหนจิ้งเอ๋อเจ้ามาแล้วหรือ ชายแก่เงยหน้ามองด้วยรอยยิ้มขณะนั้นภาพกายอันคุ้นเคยที่อยู่ตรงหน้าก็ตกกระทบมายังดวงตาของเขา เขามือสั่นบัวรดน้ำตกลงบนพื้นทำให้ดินกระเด็นเปื้อนตัวชายแก่แต่เขากลับมองดูเฟิงหรูชิงอย่างตกตะลึง แววตาที่ทั้งรอคอยและหวาดกลัวทำให้เฟิงหรูชิงรู้สึกเป็นทุกข์โลกใบนี้ไม่มีคนเป็นปู่เป็นตาที่ไหนที่โกรธลูกหลานของตัวเองได้จริงๆเขาก็แค่เสียใจเท่านั้นเสียใจที่ลูกหลานโตแล้วไม่ยอมเชื่อฟังทั้ง ที่อยากให้หลานกลับมาอยู่ใกล้ๆแต่ก็กังวลว่านางจะทำให้เขาเสียใจเช่นเดิมอีกชิงเอ๋อก็มาด้วยหรือในที่สุดชายแก่ก็ตั้งสติได้พูดด้วยรอยยิ้มเจ้าดูสิที่นี่รกไปหมด ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปคุยกันที่อื่นดีไหม เขามองดูต้นยาเต็มสวนด้วยท่าทีกังวล แล้วถอนหายใจเบาๆต้นยาพวกนี้เขารวบรวมมาจากที่ต่างๆในทวีปเขาใช้ความพยายามอยู่หลายเดือนกว่าจะหามาได้ จึงอดไม่ได้ที่จะกังวลว่าพวกมันจะถูกทำลาย เพราะเมื่อก่อนเฟิงหรูชิงเป็นคนอย่างไร ไม่มีใครไม่รู้เรื่องนี้เฟิงหรูชิงไม่พูดอะไรนางยกไหเหล้าวางไว้ในมือของหน้าหลานจิ้งหน้าตาเฉย หน้าหลานจิ้งตกใจ เขารับมันมาโดยไม่ทันได้คิดเมื่อเขาตั้งสติได้เฟิงหรูชิงก็เดินไปอยู่ตรงหน้าของชายแก่แล้วหยิบบัวรดน้ำขึ้นมาเดิมทีที่เห็นนางเข้าใกล้ต้นยาคนอื่นๆต่างเป็นกังวลไปหมดหน้าหลานจิ้งกำลังจะเข้าไปขวาง ใครจะไปรู้ว่านางกลับรดน้ำต้นไม้ด้วยความตั้งใจ ตอนที่ 75 การเยี่ยมเยือนแม่ทัพเฒ่าครั้งแรก 3 ท่านตาต้นยาของท่านมีต้นยาวิเศษปนอยู่ด้วย2ต้นต้นหนึ่งคือหญ้า7ดาวระดับ2อีกต้นคือดอกหนิงเสินระดับ3เมื่อได้ยินชื่อของยาระดับ3 เฟิงหรูชิงรู้สึกถึงความตื่นเต้นของฝูเฉินที่อยู่อีกมิติหนึ่งอย่างชัดเจน เจ้าตัวเล็กที่หิวโซมานานคนนี้กำลังจับจ้องยาวิเศษระดับ3อย่างเห็นได้ชัด เฟิงหรูชิงสีหน้าเซ็งยาวิเศษนี่เป็นของท่านตา เป็นยาวิเศษระดับ3ที่ท่านตาเป็นคนหาได้ ใช้เวลาไปไม่น้อยไม่ว่าอย่างไรนางก็ไม่มีทางเอาไปให้เจ้าตัวเล็กนั่นกินหรอก ผู้เฒ่าหน้าหลานมองดูเฟิงหรูชิงด้วยความตกตะลึง นี่เจ้ารู้จักยาวิเศษด้วยหรือท่านตา ท่านบอกข้าได้ไหมว่ายาวิเศษนี่ท่านได้มาอย่างไร เฟิงหรูชิงถามด้วยรอยยิ้มยาวิเศษระดับ3ไม่เหมือนยาทั่วๆไปต่อให้มีเงินก็ต้องใช้เวลาหาพอสมควร ผู้เฒ่าหน้าหลานถอนหายใจ ยาวิเศษ2ต้นนี้ถูกเก็บจนเสีย เลยมีคนขายให้ข้าถูกข้าเลยลองดูว่าจะปลูกขึ้นไหม ยาวิเศษแตกต่างกับยาสามัญทั่วไป ยาทั่วๆไปนำมาทำยาแล้วเก็บรักษาไว้ได้ แต่ยาวิเศษต้องใช้สดๆถึงมีสรรพคุณ แต่ยาวิเศษพวกนี้ไม่ได้มีตลอดทั้งปี ดังนั้นต้องมีอุปกรณ์ในการจัดเก็บยาวิเศษสองต้นนี้บอบช้ำไปไม่น้อยไม่สดสมบูรณ์เท่าไร การที่ท่านตารดน้ำมันแบบรดน้ำต้นยาทั่วๆไปไม่ช้าก็เร็วต้นยาวิเศษอาจรากเน่าตาย เฟิงหรูชิงก้มหน้า ใช้พลังจิตของตนเอ่ยถาม ฝูเฉินเจ้ามีวิธีช่วยต้นยาวิเศษบ้างไหม สักครู่หนึ่งเสียงของฝูเฉินก็แว่วมาในจิตเจ้าปลูกยาวิเศษเป็นเจ้าก็ช่วยมันให้รอดได้เรื่องง่ายๆแบบนี้ยังต้องถามข้าอีกหรือ เฟิงหรูชิงทำหน้าเซ็ง แม้พวกเขาจะเป็นญาติของข้าแต่เรื่องที่ข้าปลูกยาวิเศษได้ หากข้ายังไม่เป็นใหญ่จะบอกให้พวกเขารู้ไม่ได้เจ้ามีวิธีอื่นบ้างไหม ฝูเฉินเงียบไปสักครู่ ไม่มีวิธี ยาวิเศษอยู่ที่นี่ก็มีแต่เสียของ เจ้าขโมยมันกลับไปเอามาให้ข้ากับชิงฮานกินเสียยังดีกว่า เขาหิวมานานอยากกินยาวิเศษนี้ใจจะขาด เจ้าจะกินยาต้นนี้ไม่ได้ เฟิงหรูชิงหยีตา ข้ามีทางเลือกให้เจ้าทางเดียว บอกวิธีการข้ามาไม่อย่างนั้นข้าจะเลิกเป็นแม่เจ้าเสีย ฝูเฉินอึ้งไปผ่านไปสักพักเขาถึงจำใจพูดออกมา ใช้สมคนอายุ100 ปีแช่น้ำแล้วเอามารดถึงอย่างไรมันก็เป็นยาวิเศษยาธรรมดาทั่วๆไปไม่อาจให้พลังชีวิตกับมันได้อย่างน้อยน้อยต้องเป็นสมคนอายุ100 ปี สมคนอายุ100 ปีถึงจะมีราคาแพง แต่มันก็ไม่ใช่ยาวิเศษหาได้ไม่ยากนักด้วยความสามารถของท่านตาแล้วประเดี๋ยวเดียวก็หามาได้ เฟิงหรูชิงยิ้มพอใจจากนั้นในจิตของนางมีเสียงที่ฝูเฉินที่พูดมาอย่างระมัดระวังข้าบอกวิธีเจ้าแล้วเจ้าไม่ตัดความสัมพันธ์แม่ลูกกับข้าแล้วใช่ไหมถ้าสูญเสียนางไปเขาจะไปหาพ่อแม่ผู้เลี้ยงดูได้ที่ไหนอีก น่าเสียดายตอนแรกคิดจะหลอกเอาดอกหนิงเสินมาแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ต่อไปเจ้าต้องเชื่อฟังข้าเจ้าก็จะได้เป็นลูกรักของข้าเองถึงอย่างไรลูกคนนี้ก็ได้มาเปล่าๆไม่เพียงรู้ไปหมดทุกเรื่องแถมยังหลอกง่ายด้วย นางคงไม่ปัญญาอ่อนถึงขั้นตัดแม่ตัดลูกกับเขาเฟิงหรูชิงเงยหน้าพร้อมรอยยิ้มท่านตาเมื่อก่อนข้าเคยได้ยินวิธีการอย่างหนึ่งใช้น้ำโสมคนอายุ100 ปีมารดายาวิเศษ แบบนี้พลังชีวิตของโสมคน100 ปีก็จะถ่ายทอดไปที่ยาวิเศษจะทำให้ยาวิเศษโตขึ้นได้ผู้เฒ่าหน้าหลานตะลึงเขาเงียบไม่พูดอะไรเฟิงหรูชิงพูดโน้มน้าวต่อพวกท่านลองดูก็ได้ต้นยาวิเศษนี้ใกล้จะไม่รอดแล้ว ลองดูอาจจะรอดก็ได้ตอนที่76ความตกตะลึงจากเหล้าวิเศษ1ท่านผู้เฒ่าหน้าหลานเงียบไปจริงดังว่าหากเขาไม่ช่วยพวกมันเอาไว้ต้นยาวิเศษจะต้องตายแน่ๆโชคดีที่บ้านหน้าหลานของเรามีสมคนอายุ100 ปีอยู่ต้นหนึ่งจิ้งเอ๋อเจ้าลองทำตามวิธีการของชิงเอ๋อหน้าหลานจิ้งพยักหน้ารับเบาๆเขามองดูเฟิงหรูชิงดูสายตาแปลกๆเขายื่นไหเหล้าให้นางแล้วหันหลังกลับเดินไปยังห้องเก็บของด้านนอกสวนท้ายจวนหน้าหลานฉางเฉียนรีบมุ่งหน้ามาเร็วปานพายุเขาร้อนใจจนเหงื่อออกไปทั่วใบหน้าสีหน้าดูไม่ได้เลยไกลออกไป เขาเห็นคนแก่และเด็กยืนอยู่ตรงหน้าเฟิงหรูชิงทันใดนั้นสีหน้าก็เปลี่ยนไปแววตาแสดงความวิตกกังวลแต่ใครจะรู้ว่าหน้าหลานใต้เอ๋อไม่ได้กลัวเฟิงหรูชิงเหมือนเมื่อก่อนแล้วกายเล็กๆของนางแอบอิงเฟิงหรูชิงอยู่ใบหน้าน้อยๆมีรอยยิ้มอันบริสุทธิ์ไร้เดียงสาหรือแม้แต่ผู้เฒ่าหน้าหลานก็ดูสงบมากไม่ได้มีอาการโมโหจนแทบหมดสติเลยสักนิดแม้จะเป็นเช่นนั้น หน้าหลานฉางเฉียนก็ไม่ได้ระแวงระวังเฟิงหรูชิงน้อยลงเขาเดินไปตรงหน้าเฟิงหรูชิงเอามือปัดชายแขนเสื้อแล้วคุกเข่าลงกับพื้นถวายพระพรองค์หญิงเฟิงหรูชิงตกใจนางรีบประคองตัวหน้าหลานฉางเฉียนขึ้น ยิ้มแล้วพูดว่าท่านลุงอย่าทำแบบนี้พวกเราเป็นญาติกันท่านไม่ต้องถวายการคำนับข้านางยอมรับการคำนับจากคนอื่นๆได้แต่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ในตระกูลของตนหน้าหลานฉางเฉียนลุกขึ้น ใบหน้าอันงามสง่าของเขาดูจริงจังเคร่งขรึมองค์หญิงพะยัคฆ์วันนี้บิดาของกระหม่อมไม่ค่อยสบายไม่อาจรับแขกได้ขอองค์หญิงได้โปรดเสด็จกลับไปก่อนต่อไปหากมีเวลาว่าง กระหม่อมจะพาท่านพ่อไปพบองค์หญิงที่จวนพระยักษ์ค่ะฉางเฉียนท่านผู้เฒ่าหน้าหลานขมวดคิ้วสีหน้าเคร่งขรึมกว่าชิงเอ๋อจะได้มาจวนแม่ทัพสักครั้งเจ้าเป็นลุงไม่สั่งให้คนไปรินน้ำชามาให้นางก็มากพอแล้ว ทำไมเจ้าต้องไล่นางด้วยหน้าหลานฉางเฉียนสับสนคิดไม่ถึงว่าพ่อของตนจะออกหน้าแทนเฟิงหรูชิงเขากลั้นใจแล้วขานรับท่านพ่อท่านลืมแล้วหรือว่าเมื่อก่อนนางทำให้ท่านโมโหอย่างไรแล้วนางรังแกไต้เอ๋ออย่างไร ข้าแค่เป็นห่วงพวกท่านผู้เฒ่าหน้าหลานยิ้มเจือนเจือนแต่ถึงอย่างไรนางก็เป็นลูกของเยียนเอ๋อนะถึงอย่างไรนางก็เป็นลูกสาวของเยียนเอ๋อเขาจะไร้เยื่อใยกับนางได้ลงคอจริงๆหรือ ถ้าหากครั้งนี้เฟิงหรูชิงมายั่วโมโหเขาจริงๆไม่ต้องรอให้หน้าหลานฉางเฉียนปริปากเขาจะเป็นฝ่ายไล่นางออกไปเองแต่ว่าเฟิงหรูชิงไม่ได้มายั่วโมโหเขาแถมยังอ่อนโยนกับไต้เอ๋อขนาดนี้มันทำให้เขาทำใจแข็งไม่ลง ท่านพี่อย่าไปหน้าหลานไต้เอ๋อดึงชายเสื้อของเฟิงหรูชิงไว้แน่นแล้วเบ้ปากน้อยปากน้อยแสดงความไม่พอใจใส่หน้าหลานฉางเฉียนหน้าหลานฉางเฉียนงงไปหมดนี่มันเรื่องอะไรกันคนหนึ่งกลัวเฟิงหรูชิงอย่างกับอะไร ส่วนอีกคนเคยปฏิญาณไว้ว่าจะไม่ขอพบนางอีกแต่ทั้งสองคนนี้กลับไม่ยอมให้เขาไล่เฟิงหรูชิงไปไต้เอ๋อหน้าหลานฉางเฉียนร้อนใจคนพวกนี้เจ็บแล้วไม่จำเฟิงหรูชิงก็แค่วางตัวดีขึ้นเท่านั้น กลับลืมสิ่งที่นางเคยทำกับพวกเขาเมื่อก่อนเสียได้ก่อนหน้านี้เขาเคยให้โอกาสนางนับครั้งไม่ถ้วนแล้วมีครั้งไหนบ้างที่ไม่ตอกย้ำว่านางไม่ได้เปลี่ยนไปสักนิดไต้เอ๋อชอบท่านพี่ หน้าหลานไต้เอ๋อจับนางไว้แน่นราวกับกลัวว่าหน้าหลานฉางเฉียนจะไล่นางไปจริงๆท่านพี่อุตส่าห์มาเยี่ยมนางนางไม่อยากให้เฟิงหรูชิงไปหน้าหลานฉางเฉียนร้อนใจเป็นอย่างมากขณะที่เขากำลังจะเปิดปากพูดทันใดนั้น เขาก็มองไปเห็นหน้าหลานจิ้งถือกาน้ำชาลูกหนึ่งเดินเข้ามา